สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับ Paper Craft by แขไข วันนี้มีของเต็มจออีกแล้ว เห็นแล้วก็คงจะคิดรู้นะคะว่าวันนี้เราจะมาทำการรีวิว บังเอิญของมาส่งพร้อมๆกัน แล้วก็ธีมที่อยากจะมารีวิวก็คือธีมของคริสต์มาสนะคะ มีบางอย่างอาจจะไม่เกี่ยวข้อง แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะได้เอาไปเกี่ยวกันในอนาคต โดยจรรยาบรรณแล้วเราไม่ควรจะเอาของมารีวิวแบบนี้บ่อยๆ เพราะว่ามันจะทำให้บางคนอยากได้แล้วก็จะต้องเสียเงินนะคะ แต่ก็ขอนิดนึง เพราะว่าพอของมาส่งแล้วทำให้เกิดไอเดียก็เลยอยากจะเอามาคุยด้วยนิดนึงนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยดีไหมคะว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้าง ก็อันนี้จะเป็นสแตมป์นะคะ สแตมป์ที่แบบว่าเป็นลายวงกลมนะคะ ซึ่งพอเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเกิดไอเดียที่จะได้ใช้ โดยเฉพาะใช้ร่วมกับอันนี้ค่ะ มันจะเป็น emboss นะคะ แบบเอ่อนูน ตัวนูนที่ต้องใช้ heat tool เป่าความร้อนก่อนนะคะ แล้วมันก็จะนูน ก็คิดว่าอาจจะได้ใช้สำหรับคริสต์มาสนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเซตที่มาเลย ก็คือมีผงนูนนะคะ ผงที่ต้องโรยลงไปก่อน แล้วก็เป่าด้วยความร้อนนะคะ มันจะนูนขึ้นนะคะ มีสีเงิน แล้วก็มีสีทอง ส่วนตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยลืมแล้ว น่าจะเป็น น่าจะเป็นปากกาที่เป็นหมึกตัวนี้ค่ะ ก็คือมันจะต้องมีหมึกตัว embossing ink pad นะคะ สีเคลียร์นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราสแตมป์ไปแล้ว สำหรับบางคนไม่เคยใช้ก็อธิบายไว้ก่อนละกันว่า เอ่อ เราจะเอาสแตมป์หรือว่าเอาตรายางนะคะ สแตมป์ลงไปแล้วก็สแตมป์ลงบนกระดาษ เสร็จแล้วเราจะโรยผงนี้ลงไปแล้วใช้ heat tool หรือว่าใช้ไดร์ที่มีความร้อนนะคะ แรงๆหน่อย มันก็จะนูนขึ้นมา ส่วนอันนี้จะเป็นปากกาของตัวนี้นะคะ เป็นตัวตัวของตัวอิงนะคะ งั้นผลนี้ก็คิดว่าอาจจะได้ลองใช้ดู ส่วนตัวนี้เป็นสแตมป์อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะคะ เอาเก็บไว้ข้างๆก่อน ตัวต่อมาก็จะเป็นสแตมป์เหมือนกันแล้วกันเนาะ สแตมป์อันนี้ก็จะเป็นลายเกี่ยวข้องกับคริสต์มาส เห็นไหมคะที่กล่องเขียนว่า Merry Christmas ทั้งหมดนะคะ มีห้าอันที่เลือกไว้ จริงๆเขามีลายมากกว่านี้ แต่ว่าแขไขเลือกมาแค่ห้าอัน เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าเป็นยังไง โอเค แกะเลย เออเป็นโรคที่แบบว่าไม่ค่อยถนัดในการแกะอะไรเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะแบบว่า กรีดนะคะ ก็น่ารักดีอันนี้ นี่เป็นลายนี้ แล้วก็อันต่อมา อันต่อมาก็จะเป็นลายนี้นะคะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูชัดๆ แกะให้ครบก่อนนะคะ อันที่สาม อันที่สี่ เป็นลูกสนนะคะ ส่วนอันที่ห้า ก็เป็นลูกสนแต่เป็นเป็นแบบเป็นช่อเป็นดอก เดี๋ยวดูทีละอันนะคะ อันนี้เป็น ส่วนของเป็นใบไม้ต้นไม้ ลูกสนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น snow globe หรือลูกลูกแก้ว แล้วก็อันนี้เป็น gingerbread ใช่ไหม เรียกว่าอย่างนี้ ตุ๊กตาขิง ตุ๊กตาขิง ขนขนมปังขิง ขอโทษค่ะ ขนมปังขิงนะคะ ก็ ลายก็อาจจะบอกว่าทำไมไม่มีซานต้าซานต้าเดี๋ยวตามมาทีหลังเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณคริสต์มาสอารมณ์นี้ไปนะคะ เป็นสแตมป์ นะคะ ต่อมาก็จะเป็น washi tape washi tape ที่เป็นลายคริสต์มาสเลย มีสี แดงอยู่ประมาณห้าลาย โอเค แกะออกมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดาว เป็น ต้นคริสต์มาส เป็น อันนี้คือเกล็ดของหิมะนะคะ แล้วก็เป็นลายทาง แล้วก็เป็นช่อ เอ่อเถา ไม่รู้ว่าเป็นเถาของ olive ต้น olive หรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะคะ คือแขกขายเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาส อย่างแรกก็คือชอบอากาศแหละ เนาะอากาศเวลาที่เรา อยู่ในประเทศที่เป็นเมืองหนาวเนี่ยเขาเทศกาลนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาว อากาศก็เย็นแล้วก็จะมีไฟแวบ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 แล้วก็มีเพลงของคริสต์มาส ก็เลยทำให้ติดใจว่าชอบบรรยากาศแบบนั้นนะคะ ก็เลยชอบไปถึงเทศกาลตลอดมาก็จะสะสมเกี่ยวกับพวกของที่เป็นเทศกาลคริสต์มาส ด้วย จำนวนหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น Washi tape อันนี้ลายเดียวกันหรือเปล่า โอ้อันนี้ของวาเลนไทน์ขอโทษ อันนี้ ออกนอกเทศกาลนิดนึง เพราะว่าสั่งมาล่วงหน้ากลัวมันจะมาถึงช้านะคะ ก็ก็จะเป็นเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ สองอันนี้เหมือนกัน ก็จะมีคำว่า love ซึ่งคิดโปรเจกต์ไว้ว่าอาจจะทำอะไรของวาเลนไทน์นิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ต้องใช้สแตมป์ที่มี washi tape ที่เป็นรูปสแตมป์นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นคริสต์มาสค่ะ คริสต์มาสก็จะมีซานต้าเนาะ มีซานต้า แล้วก็จะมีเหล่าสัตว์ทั้งหลายมา Merry Christmas น่ารักดีอันนี้ โอ้ น่ารักอ่ะ ชอบชอบ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ ซึ่งน่าจะเอาไปใช้กับช่วงวาเลนไทน์ได้ เพราะฉะนั้นคริสต์มาสนี่ก็จะมีสองลายนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ เอ่อ อันนี้จะเป็นลายที่แบบใช้ได้ตลอดกาลนะคะ ก็สั่งมา ส่วนอันนี้ อ๋อ คือแขกไขกดสั่งของไปเนี่ยนานมากนะคะ เป็นเดือนๆกว่าจะได้ อันนี้ก็จะเป็นมันจะมีคำว่า Happy Love Time M Life อะไรพวกเนี้ย แต่สิ่งที่ทำไมถึงกดสั่งอันนี้ก็เพราะว่าชอบสีมันค่ะ มันเป็นคู่สีระหว่างฟ้ากับชมพู ก็เลยชอบมันดูเป็นกราฟิกดีนะคะ นะคะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ต่อมา อะไรเอ่ย อ่า เป็นตัวเลข ก็ประมาณอย่างนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแท็กค่ะ แท็กที่บอกว่า Santa Winter Holiday Merry Christmas เป็นตัวตัวเด่นนะคะ มันเป็นแท็ก ซึ่งก็คิดไว้เหมือนกันว่าคงจะได้ใช้ แต่เดี๋ยวไว้เรามาดูคลิปที่เอามาใช้แล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ดูให้ดูไปก่อน อันนี้อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้อง แต่คิดว่าน่าจะได้ใช้ มันจะเป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ที่เอ่อเราเรียกกันว่า label label นะคะ มันเป็นสติกเกอร์ ซึ่งเราก็จะแอบใช้ในงานที่เป็นวินเทจวินเทจหน่อยๆ มีสี่ สี่ทรงนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้เป็นแบบวงกลม ซึ่งมีตัวเลขด้วย แขกใครยังไม่ได้แกะเป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูพร้อมๆกัน แล้วก็อันนี้เป็นวงรีนะคะ อันวงรีถุงมันแตกแล้วเรามาดูกันก่อนละกัน มีอะไรบ้าง อืม ก็จะมี to มีฟอร์มนะคะ แล้วก็จะมี blank blank ไว้ให้ ตัวฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้มีสีเดียว ก็จะมีแบบสีโทนน้ำตาลด้วย อันนี้จะเป็นคุมโทนให้มันดูวินเทจนะคะ ก็คุมโทนเขียวๆ มี number number ด้วย ไม่ทราบว่ามีครบทุก number หรือเปล่า อาจจะมีก็ได้ค่ะ หก สี่ น่าจะมีครบนะคะ อย่างละอันนะคะ นี่เป็นแบบ number number แล้วก็จะมีแบบ blank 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 ไว้ให้เราเอาไปสแตมป์เองได้ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนุกเหมือนกัน เดี๋ยวไว้วันไหนเอาเอา label มาเล่นดีกว่านะคะ โอเค อันนี้จะเป็นลายของแบบวงรี แล้วซึ่งวงกลมก็น่าจะคล้ายๆกัน ก็คงจะเป็น to เป็น number แต่ว่าวิธีนำเสนอของ number อาจจะเป็นแบบไม่ได้ยาวแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น number ก่อนแล้วก็เป็น number nine อันนี้จะเป็นแบบเลขตัวเลขเลย แล้วก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นวันที่เดือน ส่วนอันนี้ก็เป็นวันที่แล้วก็เดือน โอเค ก็ประมาณนี้ อยากดูในรายละเอียดเดี๋ยวไว้ตอนที่เอาไปใช้นะคะ เราจะเอามาพูดกันในคลิป หลายคนอาจจะถามว่าแล้วไปสั่งของพวกนี้มาจากไหน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสั่งมาจากจีนนะคะ แล้วก็แต่นานมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เลยเบนเข็มไปสั่งใน Shopee ใน Lazada ได้ไวกว่า ราคาก็ถูก เพราะว่าถ้าไปสั่งจากต่างประเทศหรือไปสั่งมาจากจีนโดยตรง แพงกว่าด้วยแล้วก็นาน นานมากๆ บอกเลยว่าสั่งแล้วแทบลืมนะคะ ยกเว้นว่ามีของบางตัวที่ใน Shopee ใน Lazada ไม่มี เราถึงค่อยไปกดสั่งในนั้นนะคะ จริงๆแล้วแนะนำเลย Lazada Shopee นี่แหละ ของเหมือนกันนะคะ ต่อมามีอีกตัวหนึ่งจะเป็น die cut ตัวนี้น่าสนุก และแขกๆก็คิดออกแล้วด้วยว่าจะทำอะไร รับรองสนุกกันแน่ๆนะคะ ก็จะเป็นตัวตัวแบบเอลฟ์เขาเรียกตัวเอลฟ์ก็พูดพูดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบแท็ก มีดอกคริสต์มาส มีซานต้า มีตัวบรรยากาศที่แบบวิงวิงโอ้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีช่อเอ่อตัวตัวนี้นะคะ บางอย่างก็เรียกไม่ถูกอะ่ะ เพราะว่า เออลืมแล้ว แล้วก็มีไฟราวนะคะ น่าสนุกมากเลย พอเห็นปุ๊บเนี่ย รู้เลยว่าจะเอามาทำอะไรนึงว่าเนี่ยเราจะไม่ทำเป็นการ์ดธรรมดานะหนนี้
ใบ้ให้นิด
ขอให้รอชมได้เลย เพราะว่าตอนนี้นึกออกแล้ว แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอามาทำเลย เอ่อเร็วๆนี้คงได้ดูกันนะคะ ออกมา จะให้มันเป็นสามมิติอะค่ะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นบรรยากาศสนุกสนานนิดนึง แต่ว่าจะสวยยังไงหรือว่าไม่สวยยังไง หรือมันจะแบบว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จขอให้รอดูก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ทำก็ตอบไม่ได้ แค่คิดออกว่าจะเอามันไปใช้กับอะไรนะคะ อันนี้ก็เยอะแยะมากมายเลย น่ารักสีสันสดใสด้วยเยอะแยะเลยนะคะ ก็รอดูแล้วกันในคลิปถัดไปนะคะ อันต่อมาที่ เห็นแล้วดีใจ ก็คือพวก ไดคัตต่างๆที่เป็นตัวที่เราจะเอาไปใช้ ตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งใครๆจะชอบมาก เพราะว่าบางครั้งก็อยากจะแบบว่ากำหนดรูปทรงของของไดคัตเอง อันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องไปตัดมัน เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการพิมพ์ด้วย แต่บางอย่างเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทำโดยเฉพาะทำแท็ก ใครๆชอบทำแท็กก็เลยต้องมีพวกนี้ไว้มากมายไก่กองพอสมควรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ให้ดู อันนี้จะเป็นมาเป็นเซตนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ ตัวนี้เราจะทำออกมาเป็น box กล่องอะค่ะ กล่องที่มี dimension หรือมีความหนาเป็นมิตินิดนึงอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือหนึ่งเซตนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น tag แบบแบบที่สามารถ เออไม่ใช่เป็น tag ค่ะ จะต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบเป็นตัวเปิดการ์ดได้คือมันจะตัดให้ให้ให้เราไว้ไว้ดึงเปิดนะคะ เอ่อยังไม่เห็นก็คงไม่รู้นะคะ ซึ่งมีบางชิ้นต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็น tag แน่ๆ สั่งแล้วลืมอะค่ะ ก็คงจะต้องไปลองคัดดูก่อนนะคะ ว่ามันออกมาเป็นยังไง ลักษณะมันเป็นยังไง เพราะว่าบางทีแขกขายดูอย่างนี้แล้วจำไม่ได้ ก็รอชมนะคะ มีตัวนี้เยอะมากมายที่จะเอามาไดคัตให้ดูนะคะสำหรับบางคนอาจจะถามว่าเอามาใช้ยังไงหรอ ก็อาจจะมีคลิปหนึ่งไว้สำหรับรีวิวให้ดู หรือว่า ทำเป็นวิธีทำให้ดูนะคะว่าเราจะเอาพวกนี้แม่แบบพวกนี้มาตัดเนี่ย แม่พิมพ์มาตัด เราต้องมีเครื่องแขกเรียกว่าเครื่องบดปลาหมึกนะคะ มันจะเป็นเครื่องที่ทำไว้สำหรับใช้พวกนี้ตัดโดยเฉพาะ ตัดพวกนี้โดยเฉพาะนะคะ ขอโทษ พูดผิดพูดถูก พูดไปทำไป อันนี้จะเป็น ครีมที่เอาไว้สำหรับคีบสติกเกอร์ เพราะว่า เอ่อสติกเกอร์เนี่ยเวลาที่เราใช้มือดึง มันจะทำให้น้ำมันของเราเนี่ยไปติดบนกาวของสติกเกอร์ แล้วก็จะทำให้สติกเกอร์นั้นติดไม่สนิทไม่เหนียว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแนะนำคือควรใช้ครีมนะคะ คีบจะดีกว่านะคะ อันนี้ก็สั่งมาสองสี สีน่ารักมาก ตอนนี้รีวิวของที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาส หมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนรอดูว่าแขกจะเอากองเนี้ยมาใช้ยังไงนะคะ ในคลิปถัดไป เร็วๆนี้ ขอให้ ติดตามนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม แล้วก็เผื่อคลิกเข้ามาดู ก็ขอความกรุณาช่วยกด subscribe นะคะ แล้วถ้าชอบก็กดไลค์ แล้วถ้าอยาก เผยแพร่ไปให้เพื่อนๆดูก็ช่วยกดแชร์ วันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่กับคลิปที่เอาตัวนี้ตัวไดคัตนี้มาทำเป็นงานนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ